ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 นะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านกันต่อเลยค่ะ ตอนที่ ยี่สิบห้า แล้ว Lady ฮาเนียลเชิญทางนี้เลย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฮาเนียล ปีเนโซนะคะ ยินดีที่ได้พบนะคะ ฉันชื่อเลเชลเมดค่ะ ต่อไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าการเป็นหญิงรับใช้จะยังคงไม่ใช่ความฝันของฉันอยู่เหมือนเดิมก็ตามแต่ แค่เรียกว่า หญิงรับใช้นั่นแหละ คิดซะว่าไปในฐานะอัศวินองครักษ์ก็ได้ แถมถ้าเข้าไปในพระราชวังเธอก็อาจจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินจากฝ่าบาทโดยตรงเลยก็ได้ ฉันจะเขียนจดหมายรับรองให้เอง จะปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดมือไปไม่ได้สิ เอาละรีบมานั่งทางนี้เลยค่ะ อะ เออ ค่ะ ถ้าเพียงแค่ฉันเข้าหน่วยอัศวินได้แล้วก็ไอ้พวกที่เคยดูถูกฉัน <laughs> คงจะเป็นคนดีใช่ไหม ขออนุญาตนะคะ ค่ะ นั่งได้เลย หืม เรียกฉันว่าฮาเนียลก็ได้นะคะ อะไรเนี่ย ทำไมถึงได้จ้องฉันขนาดนั้นล่ะ ฉันทำอะไรผิดไปงั้นล่ะ ยังอีกนะเจ้าพวกนั้น พวกแกจะไม่แนะนำตัวกันหรือยังไง โนเอลโนอา เออ ผมโนอาเกรตา ส่วนผมโนเอลเกรตาครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันฮาเนียลค่ะ เฉียบ พะผมขอตัวก่อนนะ พะพี่ พะผมก็ขอตัวเหมือนกันครับ เดี๋ยวสิ อะไรกันเนี่ย นี่ฉันทำอะไรผิดไปงั้นเหรอ ปล่อยพวกเขาไปเถอะค่ะเรดี้ฮาเนียล เพราะสองคนนั่นเป็นพวกที่ยืนต่อหน้าหญิงสาวสวมชุดเดรสที่ไรก็จะกลายเป็นคนโง่ทุกทีนะคะ ว่าแต่ท่านดยุค ถ้างั้นเรดี้ฮาเนียลก็จะไปพระราชวังในฐานะผู้เข้าชิงจากตระกูลเกรต้าหรอคะ ใช่แล้วล่ะ ถึงจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการแข่งขันก็เถอะ แต่ยังไงก็ตามใครสักคนในนั้นก็ต้องได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีแล้วน่า ดีละ ฉันจะใช้โอกาสนี้ขึ้นเป็นคู่ของริชาอย่างเป็นทางการ ดีเลยค่ะ เลดี้ฮาเนียล ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เลดี้ฮาเนียลก็จะต้องเป็นจักรพรรดินีให้ได้ เรามาทำให้โคลเอจากตระกูลดยุค ดอสแมน กับโรซารินจากตระกูลดยุคมอเดอแรนเฮงซวยนั่นขายหน้ากันไปเถอะค่ะ ใครนะคะ โรซาลี คือว่าหล่อนเป็นคนที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุดในโลกนะนะคะ แต่เรื่องนั้นคงจะจบลงในวันนี้แล้วล่ะนะ รอก่อนนะ โรซาลิน <laughs> หัวใจมันยังเต้นแรงอยู่เลย ฉันก็ด้วยผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่นะ รู้สึกเหมือนเธอไม่ใช่คนเลย งั้นเธอจะเป็นอะไรล่ะ หรือว่าจะเป็น เทวทูตงั้นเหรอ ไม่ก็พูดฤดูหนาวที่จะปรากฏตัวพร้อมกับอากาศที่หนาวขึ้น หน้าตาเธอดูเหมือนจะใช่ ใช่ไหมล่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ปะไปสูดอากาศกันหน่อยดีไหม อะ เมื่อกี้พี่เหมือนคนโง่สุดๆเลย นายก็วิ่งตามมาเหมือนกันแท้ๆยังจะหัวเราะอีก พี่ทาเรดี้ฮาเนียลได้อยู่เคียงข้างองค์จักรพรรดิ พวกเขาก็น่าจะเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองใบหยกเลยว่าไหม เอาล่ะทุกคนตอนที่ ยี่สิบห้า จบแล้วค่ะ ไว้ติดตามชมกันต่อนะคะ ตอนที่ ยี่สิบหก เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย